สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับสู่หนังสืออ่านเพิ่มเติม ชุด ถิ่นที่อยู่เรียนรู้บางเขนอีกครั้งนะคะสำหรับเล่มที่สี่นี้มีชื่อเรื่องว่านักประวัติศาสตร์น้อย และเหมือนเช่นเคยนักเรียนสามารถศึกษาคลิปวิดีโอนี้ควบคู่ไปกับการอ่านหนังสือแบบรูปเล่ม เพื่อเป็นการทบทวนก่อนทำใบงานกิจกรรมเสริมความรู้ภายในเล่ม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปศึกษากันต่อได้เลยค่ะ
บ่ายวันหนึ่ง ณ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
น้ำหวานหายไปไหนนะ
ไม่รู้สิแจ็ค
เรามาแล้ววัดพระศรีห้องน้ำสะอาดมากเลย
ใช่เราเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาสะอาดมาก
โอเคงั้นเราขอไปเข้าห้องน้ำบ้างนะ
พอเถอะแจ็คพวกเรายังหาข้อมูลได้ไม่ครบเลย
ได้ครับโอเคครับ
งานที่ครูโบมอบหมายพวกเราทำถึงไหนแล้ว
ได้กี่ข้อแล้วน้ำหวาน
พวกเราเพิ่งทำได้ข้อแรกข้อเดียวเอง
ครูให้เราสืบค้นประวัติศาสตร์ของวัดพระศรี
และให้สืบค้นโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ แล้ววิธีการทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นนะ
วิธีการทางประวัติศาสตร์มี ห้า ขั้นตอนไง โดยทั้งวิธีการทั้ง ห้า ขั้นตอนนี้ เป็นวิธีสืบค้นข้อมูลอย่างเป็นระบบมีดังนี้
อ้อ เราจำได้แล้ว มีห้าขั้นตอนนี้เอง
ขั้นที่หนึ่ง การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา
ใช่แล้วการกำหนดหัวข้อของพวกเราคือ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ใครเป็นผู้สร้าง
โอเค ขั้นที่สอง รวบรวมหลักฐาน พวกเราต้องออกไปหาหลักฐานกันสินะ
เราจะเข้าไปถามพระในโบสถ์ให้
เราจะเข้าไปถามคุณยายตรงนั้น
เราจะเข้าไปหาในห้องสมุดของวัด งั้นอีก ยี่สิบ นาที มาเจอกันที่เดิม
โอเค
เดี๋ยวมาเจอกัน เราได้ข้อมูลมาแล้วทุกคน
ข้อมูลจากในห้องสมุดเราก็ได้มาแล้ว
เราเองก็ได้ข้อมูลจากคุณยายมาด้วยเหมือนกัน งั้นพวกเรานำข้อมูลที่ได้มาทำขั้นตอนที่สามกัน
ขั้นที่สาม วิเคราะห์หลักฐาน เราต้องนำข้อมูลจากหลักฐานที่ได้มาวิเคราะห์ใช่ไหม
ใช่แล้วแจ็ค ข้อมูลของแต่ละคนได้มาจากหลักฐานที่ต่างกัน เราต้องนำมาวิเคราะห์ดูว่าถูกต้องน่าเชื่อถือหรือไม่
ข้อมูลที่เราได้จากห้องสมุดบอกว่า จอมพล ป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีเป็นผู้สร้าง
คุณยายเล่าว่าในสมัยนั้นนายกรัฐมนตรีชวนประชาชนมาร่วมสร้างวัด
หลวงตาในโบสถ์บอกว่า นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นเป็นผู้สร้างและเชิญชวนประชาชนมาร่วมด้วย
ข้อมูลที่พวกเราได้ก็ตรงกันอยู่นะ
และข้อมูลก็ได้มาจากหลักฐานที่น่าเชื่อถือด้วย
งั้นพวกเราก็ทำขั้นตอนที่สี่สรุปข้อเท็จจริงได้แล้วสิ
ขั้นที่ สี่ พวกเราต้องนำข้อมูลที่วิเคราะห์แล้วมาสรุปตามข้อเท็จจริงที่ได้ ข้อมูลที่วิเคราะห์ได้สามารถสรุปเป็นไปในแนวทางเดียวกันที่ว่า วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนถูกสร้างขึ้นโดยจอมพล ป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี ร่วมกับประชาชนในสมัยนั้นเป็นผู้ช่วยกันร่วมสร้าง
ในตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ในการทำขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ขั้นที่ห้า ขั้นสุดท้าย นำเสนอข้อมูล
พวกเรานำข้อมูลที่เสร็จสมบูรณ์จัดทำเป็นรายงานส่งครูโบ
ทีนี้วิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้ง ห้า ขั้นตอนก็เสร็จสมบูรณ์
เย้ พวกเราทำเสร็จแล้ว
ตะโกนอะไรเสียงดัง นี่มันในวัดนะ
ขอโทษครับครูโบ
กลุ่มของพวกเราทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จแล้วครับ
ทำตามวิธีการทางประวัติศาสตร์ทั้ง ห้า ขั้นตอนเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยเก่งกันมากๆจ้า
แล้วเพื่อนกลุ่มอื่น ๆ ทำงานเสร็จกันหรือยังครับ
มีสองกลุ่มที่ยังไม่เสร็จจ้ะ ให้เวลาเพื่อนๆกันหน่อยนะ
ครูโบครับ ห้องน้ำวัดที่นี่สะอาดมาก บรรยากาศวัดก็ร่มรื่น
คราวหน้าครูโบพาออกมาเรียนนอกสถานที่อีกนะคะ
นะครับ พาออกมาเรียนนอกสถานที่อีกนะครับครู
ได้เลย แต่ตอนนี้พวกเราไปรวมตัวกันเตรียมกลับโรงเรียนกันได้แล้ว
ครับครู
ไปกันค่ะครู
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่มที่ สี่ นักประวัติศาสตร์น้อย ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถดูคลิปซ้ำอีกรอบได้ แต่ถ้านักเรียนศึกษาจนเข้าใจแล้ว ขั้นต่อไปนักเรียนสามารถลงมือปฏิบัติกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ได้เลยค่ะ ไว้เจอกันเล่มที่ ห้า นะคะ สวัสดีค่ะ